สบายดีท่านผู้ชม นี่ มื้อนี้น้องเมย์จะมาแกะกล่องอาหารบ้านน้องเมย์เด้อ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเนาะ ว่ามีหยังแด่ในนี้เนาะ อันนี้ก็คือซื้อเองแหละ <laughs> ซื้อเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝากมาแต่ภาคเหนือพุ้นแหละ เพราะว่าตอนนี้น้องเมย์ได้อยู่ใต้เนาะ ฝากมาแต่ทางเหนือพุ้นเนาะ สั่งให้หมู่เนาะ ชื่อปูนา ให้เพิ่นซื้อฝากมาให้เนาะ มาแกะเบิ่งว่าในนี้มีหยังแด่เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ขอบใจหมู่ที่ว่าไปซื้อให้เนาะ ขอบใจน้องปูนาเนาะ มาเริ่มแกะเลย ตอนนี้ก็อยู่แคมทางท่านผู้ชมเนาะ น่าจะมีเสียงวนแซวแด่ก็ขออภัยท่านผู้ชมเด้อ จะได้เป็นกล่องจังซี่เลยท่านผู้ชม ก็หนักอยู่นะ แต่ว่าเบิ่งว่ามีหยังแด่ นี่ ฝากมาแต่หลวงพระบาง หลวงพระบาง ภาคเหนือของประเทศลาว น้องเมย์อยากเฮ็ดคลิปแบบว่าแกะกล่องของ FC ฝากมาให้เนาะ ยังบ่เคยมี FC ฝากมาให้จังซี่เทื่อนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไผอยากฝากมากะติดต่อมาทางเพจเด้อ เพจน้องเมย์พาทัวร์ท่านผู้ชมเนาะ พิมพ์เข้าชื่อเดียวกับในยูทูบเลย พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเห็นเพจน้องเมย์ แล้วก็แชทเข้าหาน้องเมย์ได้ แล้วก็ลมเรื่องฝากเครื่องฝากของ หรือว่าเรื่องบริจาคต่างๆ โอ้ลมได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ แพ็คอย่างดีเด้อ หนาขนาด ใส่กล่องน้ำปลามาเนาะ ใส่กล่องใดก็ได้เนาะ ให้มันแบบเก็บเครื่องเฮาได้ดี โอ้ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ เห็นไข่แผ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแต่ละอัน นี่ อันนี้จะเป็นไข่แผ่นนะท่านผู้ชมเด้อ เป็นไข่ที่ว่าอยู่ในน้ำหั้นเด้ เป็นไข่ที่ว่าอยู่ในน้ำ แล้วก็จะต้องเอาขึ้นมาแล้วก็มาทับ ทับ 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 แล้วก็เอาขี้ดิน เอาเหยื่อต่างๆ ที่สกปรกออกหมดเนาะ แล้วก็ตากแดด นี่ ตากแดดแล้วก็อบ มาอบก็ได้ หรือว่ามาทอดก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นผักเทียมเด้อ ผักเทียม ผักบั่วต่างๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ จะมีหลายฮ้านเด้อที่ว่าเขาเจ้าขาย คือส่ำถุงส่ำนี้นี่ แม่นถุง 20,000 กีบเนาะ มีหลายแผ่นเด้อ น่าจะมีห้าแผ่นเนาะในนี้เนาะ แล้วน้องเมย์จะแกะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อย่าลืมท่านผู้ชม นี่เสื้อตัวนี้เนาะ เสื้อตัวนี้แม่น FC เด้อ ฝากมาให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าฝากมาทางน้องนาพุ้นเนาะ บ่แม่นฝากมาทางช่องน้องเมย์ แต่ฝากมาทางช่องน้องนา จั่งใดก็ขอบอกขอบใจเด้อ ที่ว่าให้เสื้อโตที่น้องเมย์มักเนาะท่านผู้ชม แต่ก่อนจะมีสีบัวจั่งซี้แหละท่านผู้ชม แต่ว่ามันเสียไปไสฮู้ <laughs> น้องนาว่าน้องนาไปเสื่อง จักแม่นแท้หรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นว่ามันเก่าหลายแล้วว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นฝากตัวใหม่มาทดแทนให้เนาะ มีสีเขียวแด่ มีสีม่วงแด่ สีชมพูนี่แด่เนาะ สามโตเนาะ โอ้ ส่ำสินุ่งท่านผู้ชม แล้วน้องเมย์ก็สิมันถ่ายจั่งซี้ให้เบิ่งตลอดเด้อ นี่ แผ่นมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม เอาไปทอดกินโคตรแซ่บเลยท่านผู้ชม นี่ก็จะตากเป็นแห้งๆ จั่งซี้มาให้เฮาเนาะ เวลาเฮาจะกินนะ เฮ็ดน้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็เมาฮ้อนนิดนึง เฮาก็เอาปาดๆๆ จั่งซี้เนาะ ปาดๆๆ เอาเข้าไปทอดขึ้นหน่อยนึงแล้วขึ้นเลย สุกเลย บ่ต้องปะไว้ดน นี่ เม็ดขาวๆ นี่จะเป็นเม็ดหมากงาเด้อ หมากงา เม็ดหมากงา นี่เป็นแผ่นจั่งซี้ เบิ่งจักแผ่น หนึ่ง สอง สาม โอ้ ถุง 20,000 กีบมีสามแผ่น แต่แผ่นใหญ่ท่านผู้ชม สามแผ่น แผ่นใหญ่ ต้องตัด แผ่นหนึ่งนี่ได้เป็นจานบักใหญ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวบัดนั้นน้องเมย์เฮ็ดแล้วน้องเมย์จะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ เนาะ นี่ไข่แผ่น มีหยังอีก ไข่แผ่น ซื้อมามีสามแผ่น สามถุง ถุงละสามแผ่น จะได้กินของตัวเองมักแล้วเนาะ เพราะว่าน้องเมย์อยู่ใต้มันก็บ่มีเด้ อยู่ภาคใต้นี่ซอกกินอาหารเหนือยากๆ เด้ท่านผู้ชมเนาะ ยากๆ แด่ บ่แม่น ก็บ่เคยได้กินนี่แหละ อยู่นี่นะ ถ้าอยากกินนี่ก็ต้องซื้อมาแต่บ้านเนาะ ฝากมาแต่ภาคเหนือพุ้นเนาะ จึงได้กินท่านผู้ชม นี่ อันนี้มันหน่อจืนทรงเครื่องท่านผู้ชม เนี่ย ถุง 30,000 ตรงนี้เนาะ ประมาณถุง 80 ปลายบาท นี่ คือจั่งซี้นี่ถุง 60 บาท ถ้าเป็นเงินไทยนี่ ตัวนี้นี่กินดิบบ่ได้ท่านผู้ชม ต้องไปทอดก่อนเนาะ ให้แบบว่าน้ำมันฮ้อนๆ นิดนึงแล้วก็จุ่มลงไปแล้วขึ้นมากินได้เลย นี่ ตัวนี้เป็นหน่อไม้จืนทรงเครื่องเนาะ แล้วมีแกะแล้วก็ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ນ້ອງເມຈະເກັບຮັກສາໄວ້ກິນຫຼາຍໆມື້ເລີຍເນາະ. ດີໃຈຫຼາຍ ໄດ້ກິນອາຫານບ້ານຕົວເອງ. ນີ້ ແຕ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ຂອງພວກນີ້ນະ ກິນຫຼິ້ນໄດ້ ແຕ່ວ່າສຳລັບນ້ອງເມນີ້ ນ້ອງເມວ່າມັນເປືອງເດີ. ສຳລັບກິນຫຼິ້ນນະ ເຮົາຕ້ອງກິນກັບເຂົ້າ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າຈ້າວໄດ້ໝົດເລີຍ ໂຄດແຊບ. ຄືໜໍ່ຊິບໍ່ກອບ. ເປັນໜໍ່ແບບນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າມີເຄື່ອງພ້ອມ ກໍຈະທອດ ຫຼືວ່າອັນອົບນີ້ແຫຼະ ໃສ່ໃບຂີ້ຫູດພ້ອມນີ້ ໜ້າຈະແມ່ນທອດເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນອອກດີເດີ ບໍ່ເຍິ້ມ ບໍ່ມັນເດີເນຍ. ໂຄດແຊບເລີຍ. ຢາງໄປໃສແລ້ວ? ກິນແບບປະຢັດນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໄວ້ກິນຫຼາຍມື້. ຢາງຄັກເດ້. ນີ້ ບັກຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ແລ້ວກະ ປ້າ ອັນນີ້ ທ່ານຜູ້ຊົມຮູ້ບໍ່ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ແມ່ນໄຂ່ຍີ່ ໄຂ່ຍີ່ ຫຼືວ່າໄຂ່ຢີ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເປັນໄຂ່ແບບຕົວນີ້ແຫຼະ ເປັນໄຂ່ແບບເປັນແຜ່ນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໃນນ້ຳຄືກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຂົາເຈົ້າ ຕົວນີ້ຄືຂຶ້ນມາເນາະ ຄືແມ່ນແບບສະໄໝແຕ່ກີ້ນີ້ ຖ້າວ່າດຶກດຳບັນສະໄໝແຕ່ກີ້ນີ້ ເຮົາເກັບຂຶ້ນມາເນາະ ເຮົາຈະເອົາກ້ອນຫີນທີ່ເປັນແຜ່ນໃຫຍ່ໆນະ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາແຜ່ນອັນເປັນຝອຍໆຊີ້ແຫຼະ ໃສ່ກ້ອນຫີນ ແລ້ວກ້ອນຫີນທັບ ທັບ ທັບ ກວ່າຈະໄດ້ກິນນີ້ຍາກທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວນີ້ຫັ້ນມັນທັນສະໄໝແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະເຮັດງ່າຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ໄຂ່ຍີ່ກໍປຸງເຄື່ອງມາຮຽບຮ້ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ກິນກັບເຂົ້າໂຄດແຊບເລີຍ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ໂຄດແຊບ ແບບວ່າອະລ່ອຍທີ່ສຸດ ອະລ່ອຍມາກເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ນີ້ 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 ຈະມີຜັກບົ່ວຜັກທຽມທາງໃນຮຽບຮ້ອຍນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂຟກັສຢູ່ບໍ່? ນີ້ໆໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ຕ້ອງກິນກັບເຂົ້າເນາະ. ນຶກພາບອອກບໍ່? ເຂົ້າໜຽວແລ້ວແບບວ່າເຮົາເອົາໃສ່ລະນຽງໃສ່ເຂົ້າໜຽວແລ້ວກັດ ກັດ ກັດກິນນະ ໂຄດແຊບເລີຍ. ຊີມກ່ອນ. <laughs> ດີໃຈ.
<coughs> กินไวโพด ลืมหย้ำ นี่ ท่านผู้ชมเอ้ย โคตรแซ่บ แล้วแต่ละอันนี่น้องเมย์จะบ่กินลิ้นเนาะ เสียดาย ต้องกินกับข้าวเท่านั้น มันจึงกินได้ດົນแด่ นี่ ไข่ยี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ สุกเรียบร้อยเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดสุกเรียบร้อย แล้วปรุงเครื่องหยัง รสชาตินะ แซ่บทุกอันเลยท่านผู้ชม บ่ท่าห่วง รสชาตินี่ออกนัวๆ บ่เค็มหลาย แบบเค็มนิดนึง แบบเป็นรสชาติที่ปรุงมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชม แต่ว่าแซ่บเด้อ แล้วกะอันนี้ อันนี้เป็นเห็ดทอดคือกันนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นຮ້ານຂອງເອື້ອຍນິມຄືກັນເນາະ ເອື້ອຍນິນຄືກັນເນາະ ຮ້ານເອື້ອຍນິນໝົດເລີຍ. ເພາະໝູ່ນ້ອງເມເພິ່ນໄປຊື້ແລ້ວເພິ່ນຖາມວ່າ ມັກຢູ່ບໍ່ແບບນີ້ແບບນີ້ ນ້ອງເມກໍເລີຍວ່າ ໂອເຄ ມັກຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຊື້ຢູ່ຮ້ານດຽວຫັ້ນເລີຍ. ນີ້ ຢູ່ຕະຫຼາດທ່າເຮືອເມ ຫຼວງພະບາງ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຮ້ານເພິ່ນເນາະ. ຕົວນີ້ເປັນເຫັດຊົງເຄື່ອງ ອັນນີ້ກໍຊິແກະໃຫ້ເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍກິນໄດ້ເລີຍຄືກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຫັດບົດຊົງເຄື່ອງ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າວ່າສຽງດັງກໍຂໍອະໄພເດີ ເພາະຢູ່ແຄມທາງເນາະ ມັນມີໝາຫຼາຍໃດ ເວລາລົດຄົນກາຍທາງ ລົດກາຍທາງແລ້ວເພິ່ນຈະມັກເຫົ່າເນາະ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກໍທອດໃສ່ນະອີກແລ້ວ ທອດໃສ່ໃບຂີ້ຫູດອີກແລ້ວ. ນີ້ໃບຂີ້ຫູດກິນໄດ້ໝົດເນາະ ຫຍ້ຳໄດ້ໝົດເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນເຫັດຈັ່ງຊີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂຟກັສຢູ່ບໍ່? ນີ້ ໂອ້ ກ້ອງກໍບໍ່ໂຟກັສຫຍັງ ໃຊ້ໂທລະສັບຖ່າຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ນີ້ ກິນນີ້ກໍແຊບ ກິນກັບເຂົ້າກໍແຊບແຮງທ່ານຜູ້ຊົມ. ອ້າວ ໃບຂີ້ຫູດເນາະ ໂຄດກອບໂຄດແຊບເລີຍ. ນີ້ ນີ້ ມັນຈະກອບແຊບ. ນີ້ເຮັດແບບນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ເຮັດແບບນີ້.
กรอบแซ่บ กินกับข้าวนี่แฮงแซ่บ แต่ละอันนี้แม่นน้องเมย์ซื้อมาไว้กินกับข้าวนะท่านผู้ชมเด้อ แซ่บทุกอันเลย ดีใจมาก อ้าว อันนี้แม่นหยังคืออยู่ในกล่อง โอ้ ตัวเด็ดน้องเมย์เลยท่านผู้ชม แต่ว่ามันแตกบ่ เบิ่ง แม่นแท้ๆ ตัวเด็ดน้องเมย์เลย ของโปรดที่สุดในโลกเลย ตัวนี้นะ แม่นแจ่วบองเลยท่านผู้ชมเด้อ นี่ แตกเนาะ ไคแต่ว่าอยู่ในกล่องเรียบร้อยเนาะ ใส่แพ็คใส่ถุงใส่หยังมาอย่างดี แต่ว่ายังแตกอยู่เนาะ น่าจะแบบมันใหญ่โพด นี่ท่านผู้ชม แต่ละอันนี้มันมีแต่น้อยหาใหญ่ท่านผู้ชม จะซื้อน้อยๆ ก็ได้ ซื้อใหญ่ๆ ก็ได้ท่านผู้ชม ก็จะมีเป็นขีด เป็นกิโล เป็นถุง เป็นหยังก็มีเนาะ นี่ แจ่วบองท่านผู้ชม อันดับ 1 ของน้องเมย์ แจ่วบอง สองมาจึงแม่นไข่แผ่น แล้วกะแม่นอันต่างๆ ไข่ยี่ นี่ก็ของโปรด ของโปรดหมดเลยท่านผู้ชม มักทุกอัน มักแฮง นี่ หนัง ดีใจแฮงท่านผู้ชมเอ้ย กินกับข้าวเนาะ ข้าวเหนียวข้าวจ้าวหยังได้หมด ข้าวจ้าวก็ได้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยท่านผู้ชม นี่ หนังหลายๆ เน้นๆ เลย ท่านผู้ชมเอ้ย หนังอ่อนๆ นุ่มๆ ຮ້ານນີ້ແຊບຫຼາຍເດີ້ ຈັ່ງຊີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. แจ่วบองนี่จะมีแบบเผ็ดกับแบบธรรมดากับแบบออกหวานท่านผู้ชม ของน้องเมย์นี่เอาแบบออกเผ็ดออกหวาน ดีใจได้หนังเน้นๆ น้องเมย์มัก หนังบางอ่อนเข้าคุย อันนี้เฮาแจ่วบองเด้อท่านผู้ชม แจ่วบองหลวงพระบาง หิวแล้วตอนนี้บ่ไหวแล้ว จะไปกิน เอาข้าวมาคุยแล้วท่านผู้ชม นี่ แซ่บแฮง น้องเมย์ขอตัวไปกินข้าวแล้วท่านผู้ชมเด้อ ขอบอกขอบใจหลายที่เบิ่งคลิปน้องเมย์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเมย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ และอย่าลืม ไผอยากติดต่อสอบถามเรื่องหยังกะติดต่อมาได้ทางเพจน้องเมย์พาทัวร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝากกดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย